เชียร์ลำซิง หนุ่มๆเด้อที่ชอบสตริงสาวๆเด้อที่ชอบสตริงขอให้สวิงกันให้สุดมันฮึบ ชอบเพลงก็ให้สั่งกันจะร้องให้มันมันถ้าจะถึงใจ เสียงลำจากเมียรัฐน้องใหม่ เสียงรำจากเมียรัฐน้องใหม่จะเตยให้สมใจของเป็นแฟนทุกคนอย่าบ่ละมากวนเทิงหานอย่าบ่ละมากวนเทิงหานขอให้เบิกบานกันดูทางหลุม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  ทางหลุมทางหลุมทางหลุมเต้นกันเป็นสไลด์ห้ามวนแม่มาดึงนี่แม่นเสกันเอ้ยนั่นลันนานาวันนาลันนานาวันนาอภักกันโดไปโกนโกโกนห่างอภักกันโดไปโกนโกโกนห่างโกนหูดาโกนได้กูดีโกนหูหูแล้วไปสีจึงบึงเอาไปหนึ่งและสะพักตำนิ่นขันผู้ใดมากินกับของโกนจึงบึง
เออ
ลงละเด้อแม่เลี้ยวละเด้อบ้านเดียว
ลงเป็นตาเสียบตะนัวข้างแน่เถอะเอาส่วนๆในนี้ละหน่อยล้มบนครับพี่น้อง ละนี่ลั่นป่อนศิริลักษณ์มีข่าวดีมาบอก พอนายกกับพอท่านวัฒนธรรมของกรรมการสิบบางหันมามีศิลปินรับเชิญมาร่วมสนุกน้ำพนาเออหมู่ห้องจะเฝ้าไปเขาทำมาเม็ดเลี่ยซอยกันต่อจากศิลปินท่านนี้พี่น้องครับ เออกำลังมาสิร้องเพลงให้บุญน้ำผ้า เจ้าของเพลงเพื่อนผันมาพอดีกันยังวะ <laughs> ไหมไทยมาเยี่ยมมายามพี่น้องเราชาวอำเภอวาปี บุญเข็มขัดลวยลวยอยู่ทางหลังครับพี่น้องบ่ให้เสียเวลาท่านนายกจัดให้พิเศษโดยเฉพาะงานของเขาครับวันนี้ขอกำลังใจต้อนรับศิลปินไหมไทยเจ้าของงานเพลงบุญนำพาสวดๆครับผม เอาไม่ไปให้ไอ้ไหมไปละจะให้ไหมได้ให้เด้อ เห็นบอลในคลิปอ่ะ เออ ไอ้ไหมก็ใบบอยกันแล้วมันเลยให้หรือ เนาะผู้จัดการกรอบเนาะ ไอ้ว่านสั้นต่อไปเอออีหลาอีหลาน้อยเมื่อนี้ อันนี้ก็อีกผู้หนึ่งได้นี่แม่เอ้ยอยู่มสองไปเรียนลำน้ำพอคู่ไพ่บูนครับเอาในน้ำตัวจังน้อยจังก่อน
สวัสดีค่ะ น้องวิววราพรเสียงทองค่ะ ลูกศิษย์ลาพ่อครูไพบุญเสียงทองค่ะ มาจากอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ อีลาน้อยอายุ สิบสี่ ปีจ้า
เป็นตะวันซ่อนเริ่มไปแต่แต่สิบสองสิบสามสิบสี่หมดแล้วเนาะเอา จักน้อยเขาจักเม็ดเล่บอกเพียงต่อกันไปเลยครับบัดนี้ให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ให้พี่น้องหน้าวิธีของเขาเสียไหมติ เออไอ้ไหมไอ้ไหมพะนะมาเสียงปรบมือครับ
เย้
ขอบคุณครับครับผม ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผมครับ
ไอ้ไหมไปเฮ็ดหนามาไม่ตีก็ส่งเสียง
โอ้ยอาจารย์รางวัลครับผม
โอ้ยฟังเสียงมาแม่นได้ไหมไทย
ครับผมครับ
เออ
ขออนุญาตรายงานได้ครับตัวกันแล้วกันนะครับผมครับโอดินก้อนไก่ครับมือสีเดียวครับบ่าวนัทวรพงษ์เสียงทองกับลูกศิษย์อาจารย์ไพบูลย์
ขอบคุณขอบคุณ เอาได้งานตัว
คนล่าสุดคือกันละเนาะ
แม่นครับ
มาจากอำเภอบรบือครับผมครับ
นัทวรพงษ์เสียงทองเออคนบลบือเบาเลี้ยวจังนะเนาะ
ครับ
เอาไม้กระโดดชัดๆซ่าๆกันหน่อยรายงานตัวไหม
ครับผม
เอฟซีอะไร บ้านซองแมวตีพนะโบแมน
โอ้ยกใกล้ๆล่ะคุณพ่อครับผมครับบ่าวนัทวรพงษ์เสียงทองครับ
นัดวรพงษ์เสียงทองเด้อพี่น้องเด้อเงาเสียงไงไหมไทยที่สำคัญครับมือนี้เพิ่นมาซอยงานท่านนายกท่านวัฒนธรรมนะครับเจ้าของเครื่องเสียงเวทีวันนี้ครับพี่น้องปรบมือให้น้องนัดเท่านี้ ครับมือมิกด้วยครับนี่คอนไว้กับแมนนี่
เป็นทุกอย่างครับผม
ล่าสุดไปเรียนลำน้ำอาจารย์ไพบูลย์เสียงทองนะครับ ลำไหนจะก่อนไป ได้หลายก่อนเติมแล้ว
ยัง ครับผม
ลองมือจะก่อนไปกันนะก่อนสีมอบไม้ไทยต่อ
เอาก่อนเปิดโตเนาะอาจารย์เนาะ
ก่อนเปิดโตเนาะ
ครับผม
เออก่อนจากบ้านมาเนี่ยอาจารย์อ้วน <laughs> เสร็จลาได้เลย
ครับผมครับ ขอบคุณน้องชายด้วยนะครับฟังกันครับอยู่ทางใดเนาะ ก่อนจากบ้านมา ก้มกราบลาบิดามารดา ขอคำอวยพรลูกจากจอขอให้โชคดี ตั้งจิตอธิษฐาน บนบ้านอยู่หลังเวที เปิดการแสดงคืนนี้ขอน้องพี่ แฟนๆเมตตา สิบนิ้วพนมก้มกราบวันทาลูกขอบูชาบิดามารดอนเพราะความจนยากจึงได้จากจรเป็นหมอลำกลอนเพื่อขาดเลี้ยงชีวาจะเหนื่อยแค่ไหน ก็ไม่เคยบ่นลูกจะสู้ทนให้สมปรารถนาพ่อแม่อยู่หลังรอวันกลับมาพี่น้องใจตาก็ส่งใจให้พรพ่อแม่สอนสั่งลูกยังจำมันสุขทุกสำราญจะไม่ลืมคอนขอฝากสำเนียงด้วยเสียงสุนทรกลับขอวิงวอนเป็นแฟนช่วยเชียร์ไอ้หนุ่มหมอลำวรพงษ์เสียงทอง ไอ้หนุ่มหมอลำวรพงษ์เสียงทองขอกราบพี่น้องคนคนล้นเหลือเจ้าภาพจัดหาถือว่าจุนเจือช่วยงานทุกเมื่อจะไม่ลืมพระคุณน้อมจิตอธิษฐานให้ท่านมีสุขความจนความทุกข์เจ็บไข้ได้สุดร่ำรวยลาภยศเงินทองเพิ่มพูนให้สุขสมบูรณ์มากด้วยบริวารค้าขายกำไรให้หลายแสนหลายหมื่นเงินเดือนเลื่อนขึ้นหากรับราชการเลื่อนยศเลื่อนขั้นสุขสันต์สำราญทำบุญทำทานให้ไหลย้อนคืนมากราบญาติพี่น้องแฟนฟังทั่วทิศ กราบญาติพี่น้องแฟนฟังทั่วทิศ สิ่งใดท่านคิดให้สมปรารถนาให้สุขสมหวังดังเจตนาเจ้าภาพ